กำเงินทองล้นมือสามราศี หมดเรื่องซวย รวยอย่างเดียว ชีวิตพบความสำเร็จ จะถูกรางวัลใหญ่ ดวงพลิกฟื้นอันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน ด้านการงาน บางท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานใหม่ หรือคิดว่ากำลังจะมองหางานใหม่ๆที่น่าสนใจ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นไม่น่าเบื่อจำเจ หรือสำหรับบางท่านที่ยังไม่มีแผนจะเปลี่ยนงาน การงานของคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เกิดความราบรื่น ส่วนการเงิน รายจ่ายลดน้อยลง รายรับเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัว แต่นอกเหนือจากนี้ถือว่าเงินสะพัดมากยิ่งขึ้น หากต้องการหยิบจับเงินแสนเงินล้าน มีโอกาสสมดั่งใจ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้เลือกซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า จะนำโชคแก่ท่าน อาจจะถูกสลากรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ กลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว ด้านความรักนั้น คนมีคู่ ระวังเรื่องของการทะเลาะหรือการใช้อารมณ์ในการประชดประชันกัน คนโสดมีแววพบรักกับคนใกล้ตัว เสริมความปังด้วยการที่คุณนั้นใช้สีมงคล โดยเฉพาะสีแดงจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้การสนับสนุนทำอะไรก็จะได้รับแต่ความร่วมมืออยู่เสมอ อันดับสองสำหรับชาวราศีกุม ราศีกุมถือว่าโดดเด่นไม่แพ้ใคร ในช่วงนี้การงานในภาพเบื้องหน้าดูเหมือนว่าคุณจะถูกจับตามอง แต่บอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่มองเพราะความเอ็นดู ไม่ว่าจะหยิบจับทำการไหน จะเกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง หรือหากมีปัญหาอะไรอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือ ทำให้อุปสรรคปัญหาหมดไป คุณจะสามารถแก้ไขและผ่านไปได้ทีละอย่าง ส่วนการเงินโดดเด่นมากกว่าใครเขา จะมีเงินเข้าเข้าออกออก โดยเฉพาะจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายอย่างแน่นอน หากใครกำลังจับธุรกิจอยู่ ช่วงนี้ธุรกิจปัง โดยเฉพาะการค้าการขายออนไลน์ จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ยอดขายไปได้ดี ลูกค้ามากหน้าหลากตา ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านความรัก คนมีคู่รักกันดี มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกัน ส่วนคนโสดอาจจะต้องระมัดระวังมือที่สาม คุณจะต้องมีสติ เคล็ดลับเสริมดวง สีดำจะนำมาซึ่งความโชคลาภวาสนา เช่น การสวมเสื้อผ้าสีดำ อาจจะทำให้คุณนั้นดึงดูดเงินทอง และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้คนอุปถัมภ์เกรงกลัว อุปสรรคจะลดน้อยลง สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ด้านการงานมีความสุขกับการทำงาน คุณจะได้รับผลตอบแทนในด้านการงานที่ดีมากๆ แม้ว่าคุณจะค่อนข้างดื้อ ไม่ค่อยประนีประนอม แต่สุดท้ายทุกอย่างจะออกมาได้ดีเยี่ยม เพื่อนร่วมงานจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้การงานไปได้ถึงฝั่งฝัน ส่วนการเงินยังสามารถบริหารจัดการการเงินได้ดี ไม่มีปัญหาใดๆ ทั้งรายรับและรายจ่ายสามารถสมดุล แถมมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนจากการทำมาค้าขายเพิ่มเติม หลังจากนี้ชาวราศีกรกฎจะมีโอกาสมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ด้านความรักนั้น คนรักเอาใจดี มีโอกาสสานสัมพันธ์ไปได้ไกล ส่วนคนมีคู่ระมัดระวังอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เคล็ดลับเสริมความปัง ใช้สีเหลืองนำโชค จะถูกโฉลกกับท่าน มีโอกาสที่จะได้โชคลาภลอย นอกเหนือจากนี้จะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ